ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ
โอ้
ฮะผู้สังเกตการณ์
ใครอะ ใครอะ
ว่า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 ไง
ไอ
โคโคโค
เจีย
ฮะ
ไอเจีย
อะไรนะ
ไอเจีย
กูไม่ชื่อเจีย
เจียเหรอ หมดเลยสามสิบนัด
เข้านู่นละ
Spike down A.
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นกันเราไป
หน้าบีปะ
One enemy remaining.
หน้าประตูหน้าประตูเลย
กูพ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะเฮ้ย
อยู่ขวาอยู่ขวาขวามาขวามาขวา
เวลี่โลอะ
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ขวาเข้ามาแล้ว
กูเล่นไม่ได้แล้วอะ
ตาย
กูดักมิดได้ปะ เดี๋ยวกูไปดูมิดนะ
ตาย
นะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเดินเข้าไป
โอ้ย
มิด
นู่นแล้ว
หลังมาหลังมาแฟงมันแฟง มันแฟงมัน
One enemy remaining.
ขอได้ไหมขอได้ไหม
แฟง
ขอได้ ไหม
Last player standing.
โอ้โหคมซะด้วย คมคมคม เออไม่ได้คมนี่หว่าคือโกร
บอกให้ว่ากูยิงไม่โดนเลยโอ๊ะโอเค ไอเออ
สวย สวย
เล็กมานี่เล็ก
ได้
โอเคกลับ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 ตอนกลับ
โอ้เยอะเยอะแบบเยอะเหี้ยๆเลยเว้ย
โอ้เปิดผิดอัน
เป๊ะสมีรูมีรูสไลด์มีรู
เบกปิดลงปิดเลยก็ได้นะเบกมันมันเสียเยอะมันเสียเยอะมากๆเลยนะ
ใช่ใช่มันเสียเยอะกูเปิดผิดอัน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตันแฟดปืนไม่เกลียดมึงแพ้
สวย
โอ้
มันไอ้อันติแล้วเหรอ
โอ้ย ไอสัตว์อยู่ขอบอยู่อยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้นี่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 ตรงนี้เลย
ขอบชีส
Spike planted.
โอ้ยบุก
One enemy remaining.
อ๋ออยู่ไหน
อยู่ใกล้อยู่ใกล้ นู่นโอ้โห ไปนู่นละออกไปข้างหลังละ
โอ้โห พร้อมเข้าพร้อมบอกนะ
ปาล์มเข้าได้
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ปาล์มเข้าได้
ซ้ายเลย
ไปเนี่ยเหรอ
เออซ้ายนั่นอะ
ไป
ระวังระวังมันอ้อมไปข้างหลังนะ
ไอ้ชิไก่ไอ้สัตว์พ่อมึง
สวยหลังหลัง
มี back site อีกตัวนึง อุ้ยลูกซองไอ้เจ้ย
เอ้ยกูปิงอ่ะกูตาย
มิดมิดอุ้ย
อยู่มิดนู่นเลยเหรอ
ประตูวินไอ้ window mid อะ
เอออยู่มิดอยู่มิด
window mid อะ
อ่ะ
One enemy remaining.
window mid window mid
โอ้ยโอ้โหบามาตอนระเบิดไหน
นิ่ง มิด โอ้โหมันรู้เปล่าวะ
อ่า
โอ
โอ้ยโอพี
ส้อง
ย
ปัดขวาระวัง
โอ้ยสายโดนแฟด
เอ้ยไม่ไม่อยู่มิดอ่ะเสียงเสียงอยู่มิดตัวนึง
ตะกี้มุมมันไม่ควรโดนเลยนะเว้ย
โอ้ยเลน่าหลังเลน่าหลังเลน่าหลังปั๊ม
หลังคือตรงไหนวะ
แต่หน้าแฟงสายตันตันตันมึงลืมกันแฟงเหรอ
อยู่ในท่ออยู่ในท่อ
โว้ยเอ้ยปืนผีมา
มันกันมันเห็นคือคือมันวาง
เอ้าระวังไปเถอะไอ้ตั้นมาไปเฉยเลยเฮ้ยใครยิงพิษเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเลย เออใช่
ไอ้ตั้มมันวางแถบให้เห็นเลยอะ
เอ้า
One enemy remaining.
ถ้าศัตรูยิงก็รู้ไงว่าศัตรูมา
เฮ้ยอยู่อยู่ไหนครับ
โอพีดรอปอยู่มิด
โอพีดับเอ้ยในไซก็มีนะ
น่าจะ น่าจะ double door เอ้ยน่าจะ
ในไซก็มี
mid ปะ โอ้โหไม่ละ
อุ้ยอยู่ในไซตั้นเล็งรอเล็งรอเลยเล็งรอใช้ headhunter ไหม ใช้กด Q
อืม
ลั่นกด Q
ป๊อปปิ้ง
เอ
สาโอ้พีสาโอพีสา
ยเอาวะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาละ
ไม่
อยู่
วอนะ
หลังเสาหลังเสาหลังเสา
นอกอยู่นอก
Thirty seconds left.
หลังเสา
ไอ้ตัวไอ้ตาบอบอสวยมาก
แม่งพากันวอกันแปด
ไอ้กูยิงโดนมันด้วยอ่ะดูดิ
หลังเสาหลังเสา
One enemy remaining.
นู่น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 เออ
บุกมาบุก
เอกอะ
Blocking sight. Blocking sight.
สาหน้ามึง
Enemy kill.
ไม่ไรไรละ
Three. One enemy remaining. Spike down A.
ไม่รู้ไม่รู้เน่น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 ใช้เน่นใช้เอาเลยเอาเลยเก็บปืนเอาบุก
You should have seen your faces.
หาปืนเก็บกัน
แอนพุ่น
เฮ้ยรัดมิดเหรอ
เจ็บ ตาย อุ้ย เย้ยมันเดินยิงเข้ากับบานกูเฉยเลย
Blocking sight.
แชมเบอร์สี่สิบ
One enemy remaining. Spike down A.
มันยิงกูคาราคาวิญญาณไง
ทำเหี้ยอะไร ไอ้พวกอีกแล้วเหรอมึงมึงมึงอีกเหรอปืนเดิมอ่ะ
เฮ้ยบุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋ออะไรอ่ะปิดเลยเอ้าเฮ้ยนั่นนี่
ไอ้เหี้ย ลองเลยเป็นไงมึง
หลุดเลยไซอะ ไอ้ทอน
เป็นไงวะ มีไหม
ไอ้ยัง
มาตามปิดงานให้เพื่อนเป็นงั้นไปไหม
ดูได้ผิดดูโอ้โหหนึ่งเก้าเหรอพ่อมึงอ่ะกูปิดละ
สามมาแล้วสามมารัดมาสา
กูดูฟังกูอยู่กูอยู่
เออ
ผีใน
สาบ้านเลยสาสาสา
ผีใน smoke ผีใน smoke ผีใน smoke ผีใน smoke
เป็นล้านเลยเป็นล้านเลยเฮีย
ทุบสุดแล้วก็มันอยู่ เฮ้ยอยู่นะเอากูตายอยู่นะ
กูช่วยอยู่เพื่อนกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
สาสาเลเลน่าโลเลเลน่าโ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 ล
นี่ดิ
เดี๋ยวกูดูมีดให้เดี๋ยวกูดูมีดให้
กันช่วยกันช่วยกันช่วยกันทุกคน
ไอ้เหี้ยไฟใครวะ
ไอ้วะ
ทุกคน ทุกคนช่วยกันยิงทุกคน
อาจจะเป็นไฟกูอาจจะเป็นไฟกู
ว้าว
เอ้ย
โอ้โหสวยทุกคนช่วยยิงแต่มึงยิงอยู่คนเดียวเลยอะ
สวยสวย
อยู่นี่
Go get him.
ตั้นปักโนมึงจะไปไอ้เหี้ยเขายิงแตกกันเนี่ย
ไปละ <laughs> วอกูไปละทางแม่มาแล้วกัน
ช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยตั้นกำลังกำลัง
เข้ายังสา เข้าห้องน้ำด้วยวะ
ปึ๊บ
สโมกพลาดด้วย
ตายห่า
สาหลังหลังหลัง
สโมกพลาดด้วย
อ๋อ
มันมันไม่ได้ดูดเลือดนะ
พิวมากพิวมากกูโคตรพิว
ไม่แต่เลเลน่าอยู่ไหนเนี่ย เลน่าตาย
One enemy remaining.
โอ้โหกูโคตร
เฮ้ย
สากูสโมกช่วยกูสโมกช่วยสโมกช่วย
มันอ่ะกูโคตรมัน กูโคตรมัน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่ มันไอ้สัส
เชี่ยสาลูกสองเก็บสี่ มาระเบิดดอเฮ้ยไอ้ไอ้ตั้นเ
ชอบแต่ตัวเอง
โดนหัวไปเลย
กือบตาย
พระเจ้าคุ้มครองเลย
โอ้แม่งเดินแม่งรอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้ย
คุยคุยอะไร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 
สาไอ้บุ๊กเวนเดลเออ
เฮ้ย เย็ดแม่
โอ้ยกระสุน
โอ้โห
ใช่ปะ
แทนได้ปะ สวย
โอ้ยหลังมา
แทงมา เล็กหน้ามึง
เอ๊ะ
เบมสโตน
เก็บโอ้ขอโหลดก่อนขอโหลดก่อน สวย
แล้วเป็นเฮียอะไรยิงไม่ตายทีเนี่ย
สาทักปืนสา
Last player standing.
โอ้ยช่วยกูก่อนอย่าเพิ่งแอบ
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
ไว้
โดนได้ไงวะ
โทษเบคกูกำลังประสานอยู่ แจ็คท็อกบิททีเชิ้ตบิลลี่ไอลิช
You want to play? Let's play.
ที่มันโดนแฟดจริงเหรอวะไอ้สัตว์ ไอ้ยี่ฟินิกเขาดับแฟดให้กูก่อน เข้าเอ
คงไม่มาหากูแล้ว
นี่ไงไงนี่ไงโดนกูไปดิสัตว์ควาย
โอ้ยที่อะไรไซเอโดนหมดแล้วเนี่ย
Spike planted.
หมดหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
หลังเมื่อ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 สา
บุก ปะดาปะโปย ไอ้นั่นมันฉลามนี่นะ
You want to play? Let's play.
เทพ่อ
เฮ้ย
Get out of my way!
แชมเปี้ยนอันนี้มันเปลี่ยนเสียงปืนได้ดีจังเลย
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billie Eilish. Watch on my wrist, but I want that in diamonds. Niggas talk crazy when I pull up in sight.